สวัสดีครับวันนี้บ่าวป้อมพาทุกท่านไปที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งแห่งหนึ่งนะครับที่มีผู้ศรัทธาในองค์พญานาคราชจะนิยมเดินทางมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งในเรื่องโชคลาภสุขภาพหน้าที่การงาน การเงินแล้วก็มีคนได้รับความโชคดีประสมปรารถนากันมากมายต่างก็กลับมากราบไหว้ถวายของแก้บนกันอย่างไม่ขาดสายในแต่ละวัน โดยในวันที่ประกอบพิธีตรงกับ วันพุธแรกของเดือนนะครับ และก็ได้จบเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับทางวังนาคินกำแพงเพชรได้ มีการจัดพิธีส่งพระราหูไหว้ของดำแก้ปีชงให้กับผู้ศรัทธาและคณะลูกศิษย์ เป็นการบวงสรวงตั้งประทับหุ่นเทวรูปของท้าวเวสสุวรรณความสูงกว่า3 เมตรจำนวน2 องค์ เพื่อให้มาปัดเป่าเรื่องร้ายภัยพิบัติต่างๆแก่ผู้ร่วมงานครั้งนี้ และขณะทำพิธีอยู่นั้นปรากฏว่าผู้ร่วมพิธี2 ราย ได้มีอาการแปลกๆครับเหมือนมีอะไรบางอย่างเข้าสิงลุกขึ้นมาทำท่าทางแปลกๆต่อหน้าเทวรูปของท้าวเวสสุวรรณ จากนั้นได้มีการรำบวงสรวงถวายพระราหูโดยเจ้าพิธีได้ทำการหยดเทียนน้ำมนต์ลงในอ่าง พร้อมจุดประทัดถวายจำนวน500 นัดซึ่งเลขหางประทัดที่ได้คือเลข58และ116ส่วนเลขอ่างน้ำมนต์หลายคนเห็นตัวเลข0578ก็จะเตรียมนำไปลุ้นโชคต่อไปนี่แหล่งข่าวจากวังนาคิน กำแพงเพชรนะครับ เดี๋ยวพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ